อันว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกพี่น้องเอ้ย บ่หอนแหกออกได้คือไม้ผ่ากลาง คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเผากุ่นผู้บ่กินเพิ่นว่า อยากได้ก็เฮ็ดเอาเด้อพี่น้อง มื้อนี้บุญหลายสายยาว ได้มาทำบุญ ทำบุญตักบาตรเทโพ เบิ่ง อาจารย์เพิ่นก็มา ศิลปินมักม่วนโดยคุณแม่ศิลปินมักม่วน เพิ่นก็มาเนาะครับเนาะ ลูกๆหลานๆญาติโยมทั้งหลาย บ้านไกลเลื่อนเคียง เพิ่นก็เดินทางมานะครับเนาะ ดูคุณแม่นวล คุณแม่ใหญ่ และคุณแม่จันเนาะครับเนาะ บ้านแจ้งเพิ่นก็มา เพิ่นเพิ่น <laughs> โอ้ย ศาสตร์นี้สวยซ้ำนี่ศาสตร์หน้าที่สวยซ้ำใดพี่น้อง ตักบาตรเทโวว่าซั่นเพิ่นว่า ที่วัดเสมาท่าค้อ บ้านท่าค้อตำบลแก้งอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก็มาหลาย หลายวัดเนาะครับเนาะ ส่วนสารทิศเพิ่นพากันมา เพราะวัดนี้ เป็นวัดที่เจ้าคณะอำเภออาสามารถ เพิ่นจำอยู่นี่ บุญหลายสายยาวอีหลีแต่มาทำบุญกับเพิ่น ได้มาทำบุญร่วมกุศลกับเพิ่นเนาะครับเนาะ เฮ็ดบุญไปนำ ม่วนไปนำพี่น้อง พ่อฟ้อนก็ฟ้อน พ่อล่ำก็ล่ำ นี่แหละคนบุญมีแต่มวลกับมวลครับ ก็คือคนทุกข์เด้ มีแต่โศกแต่เศร้า เพราะฉะนั้นจะทำใจให้เป็นทุกข์ทำใจให้มวลอยู่ตลอดเวลาล่ะครับ เพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้า มีแต่แดดกับฝนเพิ่นว่า สุขอยู่ในเมืองคน มีแต่กินกับขี้ <laughs> สุขอยู่ในมือนี้ วันนี้ มีแต่ฟ้อนแต่ลำมีแต่มวล มาเด้อพี่น้องทำบุญนำกัน เจออาจารย์ประยุนขันแข็ง โอ้ย ตอนไทยทำก็บ่เจอเนาะ บ่ได้ทักทายเลย คณะอาจารย์และคณะศิลปินมักม่วนโดยคุณแม่ศิลปินมักม่วน กดไลค์กดแชร์นำได้เด้อครับเด้อกดติดตามพร้อม ตัวหนังสือสีแดงๆเขียนคำว่าติดตามอยู่ทางล่างคลิปนะครับกดเลยครับพอกดเสร็จมันก็จะบอกว่าติดตามแล้ว <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ เบิ่งแต่คนมาทำบุญเนาะครับยิ้มแย้มแจ่มใส มีแต่ผู้หน้าตาดีๆ ม่วนเด้พี่น้อง สาวๆสำหน่อยกำลังอ่อนๆเนาะครับ มีใจเป็นบุญเป็นกุศล เพิ่นกันนุ่งขาวห่มขาว มาลองสารพันนี่ครับ เกี่ยวกับ พระพุทธศาสนาเฮานี่แหละครับ เบิ่งทีละครับหน้าตาสวยๆลูกสาวแม่สวยขนาดนี้ลูกสาวที่สวยขนาดใดก็คิดเอาเบิ่ง ก็แล้วกันครับ พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก็มาจากทั่วสารทิศแหละครับ ทั้งไกลทั้งไกล หน้าตาแจ่มใสกันทุกๆคนแหละครับ เพราะมื้อนี้อิ่มบุญ ศิลปินมักม่วนฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกับแฟนคลับนี่เลยครับเด้อหรือพี่น้อง เอฟ ซี นั่นแหละครับ ดูคุณแม่มันโอ้ยยิ้มเปื่อยๆอยู่อิ่มบุญเนาะครับเนาะ ครับฝากไว้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ